กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 9K นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา คือรอบล่าสุดเราทำเกี่ยวกับบ้านหมาไปนะบ้านหมานี่คือแบบไม่ดีเลยนะไม่ดีแบบไม่ดีเลยอ่ะ 6,000 ก็คือหายเกลี้ยงนะผู้ชมนะวันนี้ผมก็ขอกลับมาลุยกันที่ PG ด้วยนะมันก็อาจจะมีเกี่ยวกับยอดวิวผมด้วยเพราะว่ายอดวิวผมคนดูผมก็คืออยู่ที่ค่าย PG นั่นเองนะครับค่ายอื่นก็สามารถทำให้ได้นะครับแต่ว่าวิวผมก็อาจจะไม่ขึ้นแต่ว่านานๆผมจะทำให้ทีแล้วกันนะผู้ชมนะก็โอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมไป ผมสู้เต็มที่คือ 4,200 นะผมเอามาเยอะก็จริงแต่ว่าผมจะเก็บไว้ทำวันอื่นด้วยคลิปนะครับ มา ต้องรอดูครับว่าจะดีหรือเปล่า <coughs> ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ถือว่าแย่ไปนะครับค็อกเทล ถือว่าผมเรียนไปหลายรอบมากนะเกี่ยวกับค็อกเทลนะผู้ชมนะก็คือรายละเอียดของมันก็คือ ในการซื้อ free game ก็คือมันสามารถแตกอยู่แล้วนะแตกอยู่แล้ว2ไม้ถึง3ไม้แรกนะผู้ชมนะก็คือต้องลุ้นเอาในช่วงนั้นแหละ ว่ามันจะให้เยอะแค่ไหนนะ ขอลองหน่อยก็ได้เบ็ด24ไปทุกคน ไป เริ่ม เบ็ด24ซื้อ 1,800 นะ ก็ราวๆนี้แหละ เบ็ด4ก็ประมาณ300ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้ขอให้มีอะไรดีๆโผล่มาสักทีโอเค5ตัวครับผู้ชม เนี่ยอย่างที่เรียนไปอ่ะคือแตกแน่นอนครับแต่ว่าจะเวเยอะเวหนักเวเบาแล้วแต่ดวงเลยผู้ชม เนี่ยเห็นไหม แตกแน่นอนไหมเนี่ย ไม้นี้ก็แตกแน่นอน นี่เห็นไหม แล้วดูเวมันเบามากครับมันก็เลยแบบ มันต้องลุ้นดวงเอานะทุกคนนะเนี่ยแหละต่อจากนี้ไปก็คือดวงแล้วจะแตกไม่แตกอยู่ที่ดวงเราละ อ่านเกมขาดหมดแล้วค็อกเทลผมอะ เกมไหนที่อ่านขาดก็คืออยากเล่นนะผู้ชมนะเพราะว่ามันอ่านเกมได้นะครับ เป็นไงไม้แรก <laughs> โดนไป800ไม้แรก สุดยอด ก็บอกแล้วเต็มที่ผมสู้ 4,000 ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เลย เกมทุกเกมมีเกลืออยู่แล้วนะทุกคนนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ ไปะเริ่ม 4ตัว10รอบครับ คือต้องเอาใจช่วยผมหน่อยอะ เวมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะผู้ชมนะ 240 ครับ 900 สวย ต่อไหม โอเค สวย 20 สวย 434 โอเค ไม้นี้ไม่ขาดทุนนะ โอ้ยยังขาดทุนอยู่ 50 บาท <laughs> ยังขาดทุนอยู่ 50 บาท ต้องลุ้นหน่อยอ่ะ 1,400 ฮะ 1,400 1,400 ตอนนี้ได้มา 1,700 แล้วเลย 6 รอบครับผู้ชม สวยดิ 500 สวยดิมา ไม่ขาดทุนแล้วครับ ไม้แรก คือวันนี้ถ้าผมได้กำไรก็คืออยากได้สัก 3,000 นะครับ ถ้า 4,000 ได้ก็โอเคนะ เหลือ 5 รอบครับผู้ชม โอ้สวยดิช็อตเนี้ย 30 มาดิ 1,100 1,100 โอเค มา 3,500 ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่เหลืออีก2รอบด้วย เผื่อมีท้ายพายุให้เห็นนะครับทุกคนนะ ถ้ามีท้ายพายุเห็นผมว่าน่าจะมันอยู่อะ อาจจะเหยียบประมาณ 5,000 ได้นะกำไร 2รอบสุดท้ายลูก ท้ายพายุ ไม่มีคำว่าพายุให้เห็นครับ 3,500 สวย ลุยต่อครับ อุ้ย อุ้ย ของฟรี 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 เงียบกริบ สวย ซื้อแม่ง bet 60ดีกว่า bet 60ไม้เดียวรู้เรื่องเลยได้ไม่ได้ครับ วัดใจกันไปนะทุกคนนะก็คือ <coughs> ผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5,000 ก็เหมือนผมเล่นไป 4,000 น่ะ 4,000 ทวด 4,500 นั่นเองนะทุกคนนะปะไม้สุดท้าย all in เวท all in ต้องเข้าแล้วลูกโอ้ย5ตัว4ตัวเองเหรอ โอ้ยเย็ดแม่ ผมอยากได้สัก5ตัวนะไว้ลุ้นหน่อยครับทุกคน ต้องลุ้นแล้วแหละกูต้องลุ้นแล้วแหละ ต้องลุ้นแล้วแหละมาลูกมาโอเคสวยลูก 1,000 มาแล้ว สวยลูก ต่อไหมต่อแน่นอนครับ สวยสวยดีอย่างเงี้ยสวยดีอย่างเงี้ย 10อุ้ย 1,800 แล้ว หมายแรกก็ 1,800 แล้วแล้วจะบอกว่าที่เหลือจะว่าวไม่เอานะ <laughs> ที่เหลือว่าวนี่ไม่เอานะ เนี่ยช็อตเบิ้ลเบิ้ล2เบิ้ล3เนี่ยผมอยากให้มามากครับผู้ชม เอาจริงๆช็อตเบิ้ลน่ะผมอยากให้มาครับ แต่บางครั้งมันไม่ค่อยมาเนี่ยดิ ต้องลุ้นแล้วแหละถ้าขาดทุนก็ไม่เป็นไรครับทุกคนผมไม่ซีเรียสนะ ถือว่าได้ความสนุกถ้าเกลือก็เกลือทั้งหัวมันแล้วกัน เด็ก5รอบได้มา 2,200 น่าจะเกลือเลยผมว่า ถ้าจะได้มันได้ไปนานแล้วครับทุกคน ไม่ขึ้นจริงๆว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรผมก็ยังสู้เหมือนเดิมครับ ผมจะเอาสักเบ็ด40แล้วกันนะ 3,000 โอเคเท่ากับโดน 5,000 ไม้นี้จะเป็นไม้สุดท้ายของผมแล้วนะคือจะ <laughs> ไม่เอาต่อละก็คือเดี๋ยวจะพักแล้วนะผู้ชมนะเพราะว่ามันไม่ขึ้นจริงๆอะไม้สุดท้ายครับเท่ากับโดน 5,000 มา เพื่อคนดู เท่ากับว่าผมโดน2คลิปติดเลยนะ เท่ากับว่าผมโดน2คลิปติด เฮ้ 1,000 มา สวย สวย คิวสวย ไป 1,172 ครับ ตอนนี้ผมขาดทุนแค่ 4,000 ครับตอนนี้ <laughs> ลุยต่อ คือต้องมา ไม่มาก็แย่แล้วลูกเอ้ย สวย สวย มาดิ 5,900 มาดิ มึงมาดิ 5,900 มึงมาดิ มาดิ ผีจับยัดไหมล่ะ โอ้ ผีจับยัดปะล่ะ ตอนเนี้ย เหลือ6รอบด้วยมาวัดใจไปเลยตอนนี้กำไร 2,000 แล้ว กำไร 2,000 แล้วลูกกำไร 2,000 แล้วลูกมาดิ400มา จะได้ 3,000 ที่ผมคุยไว้ปะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไหว400มาโอเค 3,000 3,000 ที่คุยไว้ได้ครับผู้ชมนะได้นะ ผมกลับมาไม้สุดท้ายพอดีเลยนะ <laughs> โอ้โหพลิกจัดตอนเนี้ย <laughs> ก็โอเคเลยนะทุกคนนะเท่ากับว่าผมได้กำไรมาทั้งหมดประมาณ 3,000 นะผมเอามาหมด 9,200 9,300 ประมาณนี้นะผู้ชมนะถือว่า 3,000 ก็ถือว่าคุ้มตั้งเป้าที่ทำไว้ได้นะผู้ชมนะเกือบจะหลับอยู่แล้วแต่มาได้ไม้สุดท้ายนั่นเองนะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ